ข้อจำกัดการล็อกดาวน์ในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของจีนกำลังผ่อนคลาย แต่อย่างน้อย 15 ล้านคนในเซี่ยงไฮ้ยังคงถูกกักตัวอยู่แต่ในบ้าน ประชาชนเหล่านั้นยังคงดิ้นรนเพื่อหาอาหารและยา เราไปฟังจากพวกเขา3คนว่าชีวิตที่นั่นเป็นอย่างไรกันค่ะ
我们愿意。
เรายินดีที่จะร่วมมือกับประเทศ แต่เราก็หวังว่าชีวิตของเราจะได้รับการเคารพ
นี่คือเกรฟเฉิน คำพูดดังกล่าวมาจากการที่ถูกล็อกดาวน์มากกว่า 20 วันในเซี่ยงไฮ้ เรื่องที่เธอกังวลมากที่สุดตอนนี้คือ ต้องการให้พ่อได้รับยาที่จำเป็น หลังจากที่เขาป่วยเป็นโรคหลอดเลือดเมื่อปีที่แล้ว
你一旦变成
ทันทีที่เขาเข้าสู่อาการเจ้าชายนิทรา หรือเริ่มทุกข์ทรมานจากโรคอัลไซเมอร์ ความคาดหวังในชีวิตของเขาจะลดลงตามการถดถอยของคุณภาพชีวิต
แพทย์เตือนเฉินว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มียา พ่อของเธออาจป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครั้งที่2 ซึ่งอาจนำไปสู่อาการเจ้าชายนิทรา หรือแม้แต่เสียชีวิตได้
我们不
เรายอมรับผลลัพธ์นี้ไม่ได้
แต่ตัวแทนชุมชนในท้องถิ่นไม่ยอมรับข้อกังวลของเธอ
可能这个事情。
เจ้าหน้าที่ในชุมชนไม่ได้เจอเรื่องลำบากแบบนี้ พวกเขาอาจคิดว่าตราบใดที่คนคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ ไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะอยู่ในสภาพเจ้าชายนิทรา หรือป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์
สำหรับตัวเฉิน เช่นเดียวกับชาวเซี่ยงไฮ้คนอื่นๆ ที่อยู่ภายใต้การล็อกดาวน์ อาหารและยานั้นหายาก ด้วยการห้ามขนส่งเสบียงหลังจากพนักงานส่งของและบริการจำเป็นอื่นๆถูกกักตัว ทุกๆวัน เฉินจะใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงในการโทรหาสายด่วนฉุกเฉิน รวมถึงตำรวจด้วย แต่ตัวแทนคนหนึ่งบอกเธอว่าพวกเขาทำอะไรไม่ได้ แม้แต่กรมตำรวจก็ยังถูกล็อกดาวน์ หลังจากโทรไปหลายสิบสาย ในที่สุดเธอก็พบโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ยินดีจ่ายใบสั่งยาให้พ่อเธอ ภายในวันพุธ ยา 2-3 ชนิดของเขามาถึงแล้ว แม้ว่าพ่อของเธอจะยังขาดยาอีกชนิดหนึ่ง ตรงกันข้ามกับความหงุดหงิดของเฉิน ชาวเซี่ยงไฮ้อีกคนหนึ่งบอกว่าเธอรู้สึกโชคดี
各方面看来，其实
โดยรวมแล้วฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันในช่วงกักตัวนั้นสมบูรณ์แบบ
นั่นคือหลิวย่าเฟย ซึ่งเล่าประสบการณ์การกักตัวครั้งที่ 5 ของเธอ ตั้งแต่เริ่มเกิดโรคระบาด ชุมชนและบริษัทของเธอจัดส่งอาหารและเสบียงให้อย่างเพียงพอ เธอนับตัวเองเป็นหนึ่งในผู้โชคดี
แต่สถานะนี้ไม่ควรยากที่จะได้
其实我觉得我现在。
ทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองที่ทำงานได้ตามปกติควรจะมีชีวิตดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตาม ฉันตระหนักดีว่าทุกคนไม่เหมือนฉัน เมื่อฉันอ่านข้อมูลเชิงลบทางโลกออนไลน์ ฉันเศร้ามาก
ขณะที่ชาวญี่ปุ่นในเซี่ยงไฮ้ดูเหมือนจะเป็นคนในหมู่ที่โชคร้าย
食べ物を手に入れ
ผมสงสัยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะได้รับอาหาร
ยูสุเกะ ฮิยาเนะ ถูกกักตัวตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ตอนแรกเป็นการกักตัว 5 วัน แต่ตอนนี้ขยายออกไปเป็น 13 วัน และจะเพิ่มมากกว่านั้นอีก
陽性者が出ちゃったら。
แต่ถ้ามีผู้มีผลตรวจเป็นบวกในวันที่ 13 ตามกฎปัจจุบันเราจำเป็นต้องถูกกักตัวอีก 14 วัน ดังนั้นมันน่าสงสัยจริงๆว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน ถ้าคิดถึงเรื่องนั้นผมคิดว่าผมอาจจะเป็นบ้าไปแล้ว
ฮิยาเนะบอกว่าอาหารอยู่ในความคิดเสมอ
全くできない外国人とか。
ชาวต่างชาติที่ไม่พูดภาษาจีนเลยหรือผู้สูงอายุ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะเข้าร่วมกลุ่มการซื้อของ การแจกจ่ายอาหารนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนเองทั้งหมด ดังนั้นผมคิดว่านั่นคือปัญหา
ในช่วงเริ่มต้นของการล็อกดาวน์ ฮิยาเนะจะใช้แอปส่งของต่างๆเป็นเวลาหลายชั่วโมง ทั้งกลางวันและกลางคืน คลิกสั่งไปด้วยความหวังว่าจะมีอะไรสักอย่างมาส่ง แต่เมื่อประกาศล็อกดาวน์ทั่วเมืองแล้วก็ไม่มีอะไรมาส่งเลย ฮิยาเนะบอกว่าตอนนี้เขากินน้อยลง เพื่อให้อาหารที่เขามีอยู่เหลือไว้กินได้นานขึ้น